ตะเกียงเจ้าพายุ COL-MAX COLEMAN สี่ภาษาครับกระเช้าเล็กใบบนแดง enamel ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถอดหรือล้างระบบ ล้างภายนอกภายใน ทำการประกอบทดสอบระบบผ่าน อันนี้ก็จะมาทดสอบจุด ติดให้ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับว่าตะเกียงเจ้าพายุ ที่ทำระบบเสร็จแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับปกติก็เนี่ยครับจุด ใส่แอลกอฮอล์แล้วก็จุดครับ อย่าลืมปิดวาล์วลมให้แน่นนะครับ เผาครับไม่ต้องรีบ แล้วก็รอ นี่ครับ ตะเกียงเนี่ยมันเป็นหนังแท้ครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันแห้งแห้งแล้วก็ชุบแอลกอฮอล์ร้อยครับ ชุบให้ชุ่มแบบนี้ครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไป หนังสูบก็จะกินลมกินลมดีเลยแหละครับ อย่าลืมนะครับว่าวาล์วแป้นบิดเนี่ยก็เอาขึ้นครับ สิบสองนาฬิกา ตั้งขึ้นข้างบน สิบสองนาฬิกาเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดนะฮะนี่ก็เผา ไม่ต้องรีบครับ ก็เผาไปเรื่อยๆ พอใกล้หมดก็เติมแอลกอฮอล์ครับ ตะเกียงเจ้าพายุครับเป็นตะเกียงระบบลม ทำงานผ่านหลักความร้อนเพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆเผาไปเรื่อยๆ เพราะการจุดแบบธรรมดาเนี่ยเราจะได้เห็นระบบ การทำงานระบบลมของตะเกียงลูกนั้นๆด้วยครับ แต่ถามว่าการใช้พ่นไฟดีไหมการใช้พ่นไฟก็ดีครับง่ายดีไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์ในกรณีที่เอาเราเอาตะเกียงไปก็ไม่ต้องขนน้ำมันไปหลายอย่างน้ำมันก๊าซแอลกอฮอล์ร้อยอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ถ้าจุดเนี่ยควรจะจุดแบบปกติอะครับธรรมดาเลยเราจะดูรู้ จะได้รู้ว่าตะเกียงของเราว่าระบบสมบูรณ์ไหม เนี่ยครับถ้าอย่างนี้ก็รอครับไม่ต้องรีบเหตุผลเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุ เป็นตะเกียงทำงานผ่านหลักความร้อนเพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ คือที่ผมบอกอย่างนี้เสมอคือถ้าหลักไม่ร้อนเวลาเราจุดนะครับ ไฟมันจะลุกท่วมหัวตะเกียงนะครับไม่ดีเลยแล้วเสร็จปุ๊บคนก็ไปเข้าใจผิดคนส่วนใหญ่เลยนะครับในการจุดตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยจะบอกว่าตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซเนี่ยใช้ยากจริงๆไม่ใช่ครับคนจุดจุดไม่เป็น แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย พอไปขยายความไปกันใหญ่เลยครับ ทีนี้กลายเป็นตะเกียงทุกลูกจุดเออไฟลุกไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพอมันร้อนมันก็ ดับไปเอง ไม่ได้นะครับ คือเราต้องทำให้มันถูกต้องนะครับ ว่ามันทำแบบนี้นะ มันทำแบบนี้นะ เพราะจริงๆอะตะเกียงอะมันมันไม่ได้อันตรายถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า หลังๆเนี่ยจะมาเข้าใจผิดกันว่าการจุดตะเกียงใส่แอลกอฮอล์ร้อยแค่ถ้วยเดียวมันก็จุดได้แล้ว มันไม่ใช่ครับ ไม่ต้องรีบครับ จุดตะเกียงเหมือนก่อไฟอะครับ ไม่ต้องรีบ พวกนี้เป็นแมนนวลครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ แล้วเสร็จปุ๊บเวลาจุดติดนะมันก็จะทำให้ ระบบของตะเกียงทำงานปกติ แล้วมันก็จะติดแสงสวยไฟไม่ลุกท่วมครับ นี่ คราวนี้ใครก็เห็นบอก อ้าว ตะเกียงเจ้าพายุมันจุดแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยครับ แบ่งปันกันไปนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะ ทำไว้เผื่อคนรุ่นใหม่อะครับ ว่านี่นะมันยังมีตะเกียงเก่าๆที่มันใช้งานได้ดีอยู่นะ แล้วมันใช้งานได้ดีมากครับ มันไม่ได้อันตราย ถ้าเรารู้วิธีจริงๆอะครับ ที่ ที่มันทำงานเรารู้ระบบการทำงานของมันนะครับ แล้วคราวนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าคนในครอบครัวของเราคนที่รู้จักของเราเนี่ยก็จะจุดตะเกียงกันเป็นหมดครับ แล้วมันสวยนะครับ ตะเกียงสวยมาก สวยมีเสน่ห์จนอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ครับ ต้องให้มาเห็นเองครับ แล้วจะเข้าใจว่าอ๋อนี่เหรอตะเกียงเจ้าพายุอะครับ ตัวนี้เป็นกระเช้าเล็กนะครับ สี่ภาษาใบบนแดงอีนาเมลพ่นไฟ หายากครับตัวนี้ เพราะว่ามีจำนวนไม่มาก แล้วก็พ่นไฟเนี่ยต้องรออย่างเดียวครับกว่าจะหาได้แล้วก็มีราคา สูงนะครับที่ใช้ได้ถือว่ามีราคาสูงเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถึงพ่นไฟจะใช้ไม่ได้เนี่ยตะเกียงก็จุดใช้งานได้ปกติครับนี่ก็มาทำคลิปให้ดูว่านี่นะทำระบบแล้วอะไรแล้วตะเกียงก็จุดใช้งานได้ปกติอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเผาถ้วยที่สามถ้วยที่สี่แล้วเนี่ยมันก็ โอเคแล้วครับความร้อนนะ ไม่ต้องรีบครับ เนี่ยครับถ้ามีเด็กๆดูอยู่หรือ มีลูกหลานดูอยู่ก็จะได้เห็นนะครับจะได้รู้ว่าตะเกียงเจ้าพายุมันเป็นแบบนี้มันไม่ได้อันตราย อย่างที่คิดนะครับถ้าทำได้ถูกวิธีนี่โอ้ ตะเกียงเจ้าพายุใช้ได้ง่ายมากครับง่ายจริงๆผู้หญิงก็จุดได้ครับเด็กก็จุดได้ไม่ยาก เพราะจริงๆของพวกนี้ เมื่อร้อยปีเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นของที่แบบ มีราคาสูงมากหายากมากนะครับบ้านคนธรรมดาไม่มีหรอกครับตะเกียงพวกนี้ เนี่ยครับ พอเริ่มร้อนแล้วก็เริ่มสูบได้เลยครับ อันนี้ก็หมุนขวานะครับ ปกติแป้นบิดชี้ขึ้น สิบสองนาฬิกาใช่ไหมครับ ก็หมุนขวา เก้าสิบ องศาเปิดวาล์วครับ หมุนขวาครับ หมุนขวาติดแล้วครับตะเกียง ตะเกียงเจ้าพายุนี่คือต้อง ต้องปิดให้แน่นนะครับ แต่ถ้าเราสูบลมเนี่ยมันไม่ค่อยกินลมก็คือหนังเนี่ยครับมันมันแห้ง เพราะว่ามันไฟมันจะไม่เต็มลูก เวลาเราจุดแต่ติดแล้วนะครับ นี่คือติดแล้วนะครับ แต่ว่าไฟมันไม่เต็มลูกเราก็เพิ่มลมครับ นี่ครับ นี่ครับ จุดติดใช้งานได้ปกติแล้วครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกครับ แสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ตะเกียงเจ้าพายุ COLMAX COLEMAN กระเช้าเล็กสี่ภาษาครับ ชื่อโคแมนประกันได้อยู่แล้วครับ เป็นตะเกียงเก่าแก่ครับ ตะเกียงพวกนี้แสงของมันเนี่ยเชื่อถือได้เลยครับนี่ครับ จุดติดใช้งานได้ปกติแล้วครับ เพราะว่าตะเกียงนั้นสมบูรณ์ไม่ได้ใช้ แต่ว่าตะเกียงเนี่ยพอใช้ไม่ได้เสร็จปุ๊บเขาเก็บเลยครับ ตะเกียงตัวนี้เป็นตะเกียงใหม่เลยนะครับ ถอดเกลียวอยู่นี่เกลียวทองเหลืองนี่ใสสะอาดเลยครับ พอล้างระบบเสร็จก็เนี่ยครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ เห็นไหมครับ นิ่งไม่กระพริบเลยครับ จุดไฟไม่ลุกท่วมหัวตะเกียงเมื่อเราจุดได้ถูกต้องตามวิธีการเห็นไหมครับตะเกียงอ่ะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด นี่ก็ถ่ายคลิป แจ้งแบ่งปันเพื่อนสมาชิกที่ชอบตะเกียงเหมือนกันนะครับเป็นกรณีศึกษาเผื่อจะมีประโยชน์บ้าง แบ่งปันกันนะครับเราจะได้ก้าวเดินไปอย่างมั่นคง และถูกต้องใน วิถีทางของตะเกียงเจ้าพายุครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่อดทนฟังผมพูด จนจบ สวัสดีครับ